สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง Siampeerless กันนะครับ เราจะมาสปอยหนังสองเรื่อง เรื่องอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เป็นหนัง ที่มีเฉินหลงเป็นพระเอก ก็งงกับฉากนี้เหมือนกันยิงไปไม่มีเกี่ยวอะไรกับตะแกรงเหล็กฉีกเราเลย โดนกำแพงไม่แข็งเลยนะครับ อันนี้มี คุมตะแกรงเหล็กฉีกที่จอไว้ กันจอแตก ตอนนี้ได้พิงตะแกรงเหล็กฉีกเข้าไปแล้ว ตา XS นะฮะ น่าจะ51ไม่แน่ก็53หลบไปหลบมาพิงไปพิงมาดูครับ ไม่มีขยับ อันนี้อย่าไปหาทำแบบนี้นะครับ หากันเจอยาก ตอนนี้เฉินหลงเหมือนจะตกใจครับ วิ่งไปวิ่งมา วิ่งไปวิ่งมา อย่าไปสรรหาทำนะครับ เข่าวงกตอย่างนี้ อ๋อตะแกรงเหล็กฉีกขึ้นสนิมแล้วมันนะครับ กระโดดพุ่งเข้าไป เราก็ยังติดตะแกรงเหล็กฉีกเหมือนเดิม เดินไป โอ้โหนอนทับตะแกรงเหล็กฉีกเราเลย ขึงขึ้น
พี่เคย อาคัง อาคัง
เฉินหลงเลยก็ไม่ฉลาดเลยนะครับ ยิงปืนผ่านช่องเหล็กฉีกโดนเชือกก็จบแล้ว เฉินหลงตกใจครับ เดินเหยียบตะแกรงเราไม่เป็นไรเลยนะฮะ นี่คือความแข็งแรงของตะแกรงเรา แล้วนี่กระโดดลงมาเหยียบยุบนิดหน่อย แต่ก็ยังไม่เป็นไรครับ ดูแต่ละคน โอ้โห เหยียบซะเสียหมดเลยครับ กระแทกแล้วกระแทกอีก ดูเฉินหลงกระแทกเข้าไป ดูแล้วครับความเด้งดึงของแผ่น รับน้ำหนักได้ดี XS ตัวนี้ เหมาะสำหรับการทำพื้นจริงๆ อ๋อระเบิดติดที่ตะแกรงเหล็กฉีกครับ ระเบิดครับไม่เหลือครับตะแกรงก็ไม่เหลือครับ ครับวันนี้มาเจอกับ หนังสยองขวัญเรื่องรับน้อง ส่วนนางเอกนั้นเป็นพลอยชิดจันทร์ และเหยียบตะแกรง G1 ของเราเป็นที่เรียบร้อย ตะแกรงแข็งมากเลยไม่ทำให้รู้สึกอะไรเลย ตอนนี้กำลังหนีฆาตกรอยู่วิ่งขึ้นไป โดยการเหยียบตะแกรง G1 ของเรา วิ่งขึ้นไปแบบดุเดือน ไม่มีแม้แต่แรงสะเทือนของตะแกรง แต่ไม่รู้สะดุดอะไรนะครับ ตอนนี้หยิบยาแก้หอบมาปุ๊บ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 ล่วงลงไป ผมไม่เข้าใจเหมือนกันมันล่วงไปตรงนั้นได้ยังไง ตอนนี้ฆาตกรมา นางเอกก็ได้เดินไปนะครับ แต่ก็ยังถ่าย G1 เราฟาดไปที่ตัว XS ของเราเป็นที่ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการสปอยหนังทั้งสองเรื่องของเรา อีกเรื่องหนึ่งบู๊อีกเรื่องหนึ่งสยองขวัญ เรื่องแรกนี่กระแทกกระทันมากเลยนะครับ กับตัว XS ของเรา สนใจติดต่อได้ เรามีทีมผู้เชี่ยวชาญ สถาปนิก วิศวกร ทีมช่างคุณภาพที่สำคัญ เราคือโรงงานผู้ผลิต สวยจบครบที่เดียวกับเราทีม Siampeerless สนใจปรึกษาฟรีทักมา Line @siam99 ขอบคุณครับ